สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ PangTon ก็จะมาแนะนำนะคะ การทำแบบอยากกินอเมริกาโน่นะคะ ที่ใส่น้ำส้มตอนนี้กำลังเป็นเมนูที่ฮิตฮอตกันนะคะ ในสายรักสุขภาพแล้วก็หรือคนที่ชอบนะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่าเผอิญว่าเราสั่งเซเว่นไปแล้วมันไม่มีแล้วทีนี้ก็เลยไปซื้อส้มนะคะ ที่เป็นส้มแมนดารินนี่แหละกับอเมริกาโน่นะคะ ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไปดูกันค่ะ เมื่อเราอยากทาน อเมริกาโน่ส้มยูสุนะคะเพื่อนพอดีว่าสั่งที่เซเว่นแล้วมันหมดก็เลยต้องทำเองค่ะ อันนี้คือส้มนะคะ ส้มยูสุก็เป็น ส้มเมดารินนะคะ Orange juice นะคะ 50% ทำกินเองค่ะ อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ที่สั่งมาจากเซเว่นนะคะเพื่อนเราก็จะผสมจริงๆมันก็ต้องเอาน้ำส้มเนี่ยเอาไว้ชั้นข้างล่างนะคะ กลายเป็นว่าจะต้อง เอาไว้ข้างบนนะคะ มันก็จะกลายเป็น on top แทน แล้วรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันค่ะเพื่อนว่าแล้วเราก็จะจัดการเทน้ำส้มใส่เลยค่ะ เปิดออกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก่อนใส่ก็เขย่าหน่อยนะคะ เป็น โอเคเดี๋ยวลองชิม กินดู ก็ได้อยู่นะคะ อร่อย เลิศอะค่ะ มันก็เลิศอยู่นะเพื่อนๆนะ ถือว่าโอเคค่ะ ใช้ได้นะคะเพื่อนลองทำดูนะคะ อร่อยแตกต่าง และลงตัวค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ และแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อเมริกาโน่ Orange นะคะ ก็คือเป็นกาแฟที่เป็นกาแฟสดใส่กับน้ำส้มนะคะ มันก็ ไม่แต่เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อนเพราะเราจะได้ความหวานจากน้ำส้มแล้วนะคะ เพื่อนก็ ถือว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ทำเองด้วยค่ะเพื่อนๆประหยัดงบนะคะเพื่อนๆยังไงก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ